สวัสดีค่ะ เลือกไพ่เสี่ยงทายนะคะ กับหมอทราย อี พี นี้ เอ่อ หมอทรายจะมาเสี่ยงทายเกี่ยวกับเรื่องของการขอพร คุณเคยรู้สึกไหมว่าแบบคนเรามันก็มีเรื่องของการแบบ เอ่อ ปาฏิหาริย์ขอพร หรือเคยได้ยินเรา เราเป็นเด็กมาเราก็จะโตมากับ อ่า อาลาดินเนาะ กับตะเกียงวิเศษ กับการที่ได้พรสามข้อ เนี่ย วันนี้เรามีไพ่สามกอง เอ่อ สำหรับคนที่อยากขอพร คือ คือมันไม่ได้มีข้อแม้หรือเงื่อนไขอะไรที่คุณต้อง ต้องคิดเยอะเลย ฉะนั้นคุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากได้พรน่ะ แต่ว่าคุณไม่รู้ว่าพรที่คุณได้มันคืออะไร ฉะนั้นไพ่สามกองเนี่ย หนึ่ง สอง สาม นะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม กองเนี้ย เอ่อ ในแต่ละกองอ่ะ ก็จะมีสิ่งที่คุณจะได้รับ เป็นพรที่คุณจะได้รับ ฉะนั้นมันก็น่าตื่นเต้นดีเนาะ ที่เราจะแบบรู้ว่า เฮ้ย พรของเราที่เราจะได้รับอ่ะ เราจะได้รับพรอะไรเนาะ คุณลองตั้งจิตนะคะ อธิษฐานอย่างมีความสุข มีพลัง ใส่ความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเยอะๆเข้าไป แล้วคุณเลือกข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม แล้วดูว่าพรที่ไพ่ให้กับคุณเนี่ย ไพ่ยิปซีนะคะ ให้พรอะไรกับคุณ และคุณจะได้พรนั้นเป็นอะไร ตั้งใจค่ะ แล้วเลือกเนาะ โอเค แม่หมอก็จะแบบหยิบขึ้นมาทีละกอง แล้วก็จะบอกว่ากองที่หนึ่งน่ะ พรที่คุณได้คืออะไร โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกแล้ว ทุกคนเลือกแล้วเนาะ เลือกแล้ว ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้ คุณสนุกกับหมอทรายได้เลย และถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ อยากแบบมีความสุขกับการเสี่ยงเลือกไพ่เสี่ยงทายแบบนี้ก็ติดตามช่อง YouTube ของหมอทรายไว้นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้เลยค่ะ ดูดวงส่วนตัวก็ส่วนมากดูอยู่ที่บ้านนะคะ ดังนั้นอันนี้เป็นการเลือกไพ่เสี่ยงทาย แล้วก็มีความสุขกับคลิปแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะคะ แชร์ออกไปเพื่อให้ทุกคนได้สนุกกัน แล้วก็มีความสุขกับการดูดวงในแบบหมอทรายนะจ๊ะ โอเค เลือกหรือยัง เลือกแล้วเนาะ ดูซิว่าคุณจะได้พรอะไรแล้ว เอ่อ ไพ่ให้พรอะไรกับคุณนะคะ อ่าเอ่อ กองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็น เอ่อ ใครที่ที่กำลังรอคำตอบในเรื่องของงาน ในเรื่องของการเรียนการศึกษา คุณจะได้ข่าวดี สอบผ่าน ได้การศึกษาที่ดี มหาลัยที่ดี โรงเรียนที่ดี สอบผ่าน รวมถึงการสมัคร การคัดเลือก การเข้าทำงาน หรือการรับราชการ คุณจะได้ข่าวดีนั้นนะคะ รวมถึงคนที่กำลังทุกข์อยู่ คนที่เลือกกองที่หนึ่ง คนที่กำลังแบบทุกข์อยู่เลยนะ คุณจะหมดปัญหาทุกอย่างและ ทุกอย่างจะหมด คุณจะพ้นทุกข์ พ้นโพยภัย พ้นเคราะห์ ความสุขจะมาเป็นของคุณ และคุณจะพบรักใหม่ ซึ่งอยู่ที่คุณจะเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้คือพรที่คุณจะได้รับในกองที่หนึ่งนะคะ สำหรับกองที่สองค่ะ ฉะนั้นกองที่สองเนี่ย คนที่จะได้รับพรในกองที่สองเป็นอะไร คนที่เลือกกองที่สอง คุณจะมีโอกาสของการได้โชคก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนใหญ่มาปลดหนี้ ปลดภาระ หรือบางคนอาจจะไม่ได้มีหนี้สิน แต่คุณก็จะได้โชคมา แต่บางคนมีทุกข์ มีปัญหาเรื่องหนี้ เรื่องเงินทองอยู่ คุณจะได้เงินมาปลดภาระ มันมีนิดหนึ่งสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยกำลังจะเป็นคนที่มี มีบางอย่างที่ที่จะทำ คือมีฝัน มีฝัน มีความฝัน มีเป้าหมาย มีจินตนาการบางอย่าง มีสิ่งที่คุณได้ ได้ ได้สร้างไว้แล้วในความรู้สึก ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สอง ความฝันของคุณน่ะ อีกไม่นานค่ะ ขอให้คุณลงมือทำนะ มันจะสมหวัง มันจะสำเร็จตามที่คุณตั้งความฝันได้เลย มาดูว่าคนที่เลือกกองที่สาม พรที่คุณจะได้รับจากไพ่เนี่ยคืออะไร คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สาม คุณจะได้ความรัก ได้ความรักที่ดี ได้มีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งกับคนที่คุณรัก และได้มิตร ได้คนเข้ามาช่วยเหลือ ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สาม คุณกำลังจะมีคนเข้ามารัก มีคนเข้ามาช่วยเหลือ และมีคนเข้ามาช่วยสร้างฐานะของคุณ การเงินของคุณให้ดีขึ้น ให้มั่นคงขึ้นด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กับคนที่ได้รับพรทุกๆคนค่ะ ฉะนั้นใครที่เลือกแล้วเป็นไปตามนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ได้รับพรจากไพ่ ขอให้ทุกคนโชคดี ติดตามคลิปดีๆแบบนี้กับหมอทรายนะคะ ขอบคุณค่ะ